นี่นะคะ ก่อนที่ เราจะทำข้าวต้มข้าวโพดนะคะแม่อ้อยให้ชม ดอกกล้วยไม้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาทำกันนอกบ้านนะคะแม่อ้อยก็อยากจะ ให้ชม นี่ค่ะกล้วยไม้กำลังออกค่ะ แล้วก็ทางนู้นนะคะ ช่อใหญ่เลยค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ มองไปทางไหนก็จะเขียวไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างนอกบ้านนะคะ อันนี้ของที่แม่อ้อยจะเตรียมจะปั่นนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกๆของแม่อ้อยนะคะ ไมโล ขนุน พี่ลักกี้ ลักกี้ลูก ตรงนี้จะเป็น เลี้ยงปลาไว้ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นบ่อปลาแม่อ้อยเองค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นโรงเรียนศาลา ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ดูนะคะ โอเค วันนี้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอไปทำข้าวต้มข้าวโพดกันต่อก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่อ้อยจะมาทำข้าวต้มข้าวโพดนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะใช้ข้าวโพดเหนียวนะคะ ในการทำนะคะ เนี่ยแม่อ้อยซื้อมา100 บาทนะคะ วันนี้ เต็มกะละมังเลยค่ะ ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะแม่อ้อยใช้ข้าวโพดหวานนะคะ หรือข้าวโพดเหลืองนะคะ ในการทำ ทีนี้วันนี้ก็จะมาจัดเป็นข้าวโพดเหนียวค่ะ หั่นหัวแล้วก็ตัดท้ายค่ะ ทีนี้เราจะมาเลือกเอา ใบนะคะ หรือว่ากาบใบค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ห่อนะคะ ใช้แทนใบตองค่ะ ถ้าเป็นข้าวโพดเหนียวเนี่ยเราไม่ต้องใส่แป้งนะคะ ทีนี้ พอทำเสร็จนะคะ เราก็จะนำหั่นนะคะ เสร็จแล้วนำไปปั่นค่ะ ยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จนะคะ เต็มกะละมังนี้เลยค่ะ เราจะนำไปทำบุญด้วยนะคะ ที่สำคัญคุณยายอยากกินค่ะ คราวที่แล้วคุณยายบอกว่าเป็นข้าวโพดหวาน อร่อยสู้ตัวข้าวโพดเหนียวไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องจัด ใหม่อีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวข้าวโพดเราก็ปอกเรียบร้อย เปลือกนี้สำหรับห่อนะคะ ปอกเสร็จแล้วทีนี้ตัวนี้ข้าวโพดค่ะ แม่อ้อยจะนำมาหั่นนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็นำมาปั่นค่ะ เดี๋ยวมาหั่นข้าวโพดพร้อมกันเลยค่ะ หั่นแบบนี้นะคะ เก็บหนวดเขาออกให้เกลี้ยงๆนะคะ หั่นแบบนี้เพื่อที่เราจะนำไปปั่นค่ะ ข้าวโพดนี้คือห้ามค้างคืนนะคะ ถ้าค้างคืนเขาจะไม่อร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอหั่นให้เสร็จนะคะ แล้วเราค่อยมาปั่นกันต่อค่ะ ข้าวโพดที่แม่อ้อยหั่นนะคะ ทีนี้เราจะนำมาปั่นกันเลยค่ะ ข้างนอกจะลมแรงประมาณนี้เลยค่ะวันนี้ ปั่นนี้ห้ามใส่น้ำนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำลงไปเนี่ย เขาจะห่อยากค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ นี่ลมแรงมากเลยค่ะ ต้องรีบทำเดี๋ยวฝนจะตกแล้วค่ะ วันนี้อุตส่าห์ออกมาทำข้างนอกนะคะ ก็เจอลมเลยค่ะวันนี้ อยากให้มาดูบรรยากาศ ข้างนอกบ้านนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ฝนตก 3-4 วันเนี่ย ต้นไม้ก็เขียวขึ้นมาทันตาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปั่นกันเสร็จนะคะ เราจะมาเริ่มผสมนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ นี่นะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาล ความหวานนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็มะพร้าวนี่นะคะ แม่อ้อยใส่4 ลูกนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมสวนคุณยายค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมเลยค่ะ ถ้าเป็นข้าวโพดเหนียวเราจะไม่ใส่แป้งนะคะ น้ำตาลนี้เราจะใช้ทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้นะคะ เรียบร้อยทีนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวซึ้งที่แม่อ้อยใช้ห่อนะคะ จะต้องเอาแกนข้าวโพดค่ะ วางลงไปนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเปลือกข้าวโพดนะคะ หรือกาบข้าวโพดนะคะ นี่นะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ นี่เราก็มาเริ่มห่อกันเลย นี่นะคะ ห่อเล็กห่อใหญ่นี่คือ แล้วแต่ตัวกาบข้าวโพดนะคะ แล้วก็พับ วางเลยค่ะ ตัวแกนข้าวโพดนี่คือเราเอามาไว้รองนะคะ เวลาที่เราวางเนี้ยเขาจะได้ไม่ล้มค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พับ พับ แล้วก็วางไว้นะคะ นี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอห่อให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ
ทีนี้เราก็ห่อกันเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำไปนึ่งนะคะ วันนี้นึ่งในเตาถ่านนะคะ ใช้เวลาสัก 30-35 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ
เรียบร้อยนะคะข้าวต้มข้าวโพดของเรานะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หอมหอม นี่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะชิมให้ดู หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะข้าวต้มข้าวโพดของเรานะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ